สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ IOST นะครับ IOST เป็นยังไงบ้างครับผม IOST นะครับ IOST IOST นะครับผม IOST นะครับ นะครับ IOST อยู่หน้าไหนเอ่ย IOST ตัวล่างสุดนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตดู IOST นะ ตัวนี้ก็ นานมากแล้วนะครับที่มาตั้งแต่โดสกอยจำได้ตอนที่ ยี่สิบ ตังค์นะครับ ยี่สิบ ตังค์ สามสิบ ตังค์นะครับ ก็ไล่มา ขึ้นมาจุดสูงสุดเกือบ สาม บาทเลยนะครับดังนั้นแล้ว ราคาต่ำมากๆเลยนะครับ ตอนนี้แต่เป็นเหรียญตัวเดียวที่ผม IOST กับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยผมบอกตรงว่าผมไม่ถนัดเลยนะครับ ผมไม่ถนัดให้ผมซื้อตัวนี้นะครับ ผมไปลงทุนตัวอื่นให้ได้กำไรมากกว่า และก็พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งด้วยนะครับ แต่ครั้งนี้จะขึ้นไปราคาไหนผมไม่สนใจนะครับ แต่ตอนนี้จะมาดูกราฟให้นะครับ IOST ถ้าดูแบบนี้แล้ว pattern แบบนี้ก็ก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับแถวแถวหนึ่งบาทเนี่ยกระชากได้นะครับ เพื่อนๆนะคิดว่านะสะสมได้ถ้าเป็นผมนะ แต่ถ้าเป็นผมลึกๆจริงๆผมก็ไม่ซื้อนะครับ เพราะผมมีตัวอื่นที่แน่นอนกว่านะครับ ก็ตอนนี้อยู่หนึ่งบาทแล้วกันนะจิตวิทยานะครับ อยู่โซนนี้ถ้าเรามองว่าอนาคตมันจะ take ขึ้นแบบนี้ นะครับ และแบบนี้กรอบกับเส้น stochastic มันอยู่ล่างนะครับ ตาม frame day นะครับ อยู่ล่างนั่นหมายความว่ามันพร้อมที่จะระเบิดเช่นกัน ก็ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ให้ดูเส้น stochastic นะครับ โอเคนะ แล้วทีนี้เรามาดู time frame ของ week week ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ความหมายของ week ความหมายของ week อยู่ตรงไหน หมายความว่าอ่า IOST ตอนนี้ราคามันจะลงหนักอีกไหม อ่าเพราะว่าต่อให้คนอื่นบอกว่าหนักแต่มันหนักได้ไงครับ เพราะว่าบิตคอยก็เหมือนกัน time frame week เนี่ยมันต่ำมากๆแล้ว นอกจากว่าเดือนมันลงลึกจริงๆ ก็ต่ำก็ยิ่งต่ำอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ week มันอยู่สูงมากๆอ่ะมันก็ต้องลงอยู่แล้วนะครับ นี่คือ time frame week นะครับเพื่อนๆให้สังเกตนี้ไว้ดีๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมจะขยายให้คุณดูนะครับ โอ้ยมันไม่ไปให้นะครับ เนี่ยส่วนส่วนนี้นะครับ นี่คือการกลับตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนะนี่อยู่อยู่ตามแท่งเทียนการกลับตัวนะ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมครับ ผมจะมาดู time frame ย่อยให้ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็ยัง sideway อยู่ในกรอบแคบๆโซนนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับพับ แถวศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งนะครับต้องคูณกับเงินบาทนะครับ ว่าจะเป็น หนึ่ง บาทเท่าไหร่นะครับ อยู่โซนนี้นะครับแนวรับแนวต้าน ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ กรอบบนก็ต้องวัดกันยาวๆนะครับ จาก หนึ่ง บาทไกลเข้า หนึ่ง บาท ไปขาย สาม บาทก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันไปไหมล่ะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดทุกตัวไปก็ไปหมดนะครับ แต่ตัวนี้คนตัวที่มาพร้อมกับ IOST เนี่ย Dogecoin หรือว่าหลายๆตัวเนี่ย ตอนนี้ ห้า บาท สิบ บาทไปหมดแล้ว ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทไปหมดแล้ว แต่มี Dogecoin ที่ย้อนกลับมานะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม เดี๋ยวจะดูกราฟของ อ่าพี่ไทยให้นะครับ ดูกราฟของพี่ไทยให้นะครับ ในกระดานของเทรด Bitkub นะครับ ขออนุญาตใช้มาเป็นข้อมูลในการบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับ เขามีนิสัยแบบนี้ก็คือนิสัยไม่ดี ผมไม่รู้ว่าเขานับ wave ยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่นับเป็นก็ช่วยว่าช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าอยู่ wave ไหนนะครับ ผมมีแต่ wave ร้อยยี่สิบนะครับผมมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเค ตอนแบบนี้นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือกราฟนะครับที่เราจะต้องที่เราจะต้องดูนะครับ นี่คือ trend line นะ trend line ภาพใหญ่อ่าเราดูภาพใหญ่ก่อนนะ Bitkub ดูได้แค่นี้เองจริง ๆ เลย อ่า นี่ตูดนะครับ อยู่ประมาณนี้ นี่คือแสดงว่ารับแล้วนะครับ รับแล้วอยู่โซนนี้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วคุณคิดว่ามันมีโอกาสไปได้หรือเปล่า หนึ่ง บาทไป สอง บาทก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คุณคิดว่ามันไปง่ายหรือเปล่า แต่ปัญหาคือคุณเห็นตัวอื่นไปแล้วคุณต้องไปไล่ตัวอื่นนะครับ แต่พอตัวนี้ขึ้นคุณกลับมาซื้อสุดท้ายคุณก็ดอยอีกครั้งหนึ่งก็เป็นกลไกของของคนทั่วไปอยู่แล้ว คุณอยู่ในกลุ่มนั้นก็ถือว่าเป็นคนปกติครับผม ดูการ frame ของ เอส สี่ นะครับ ทำไมผมต่างกราฟไม่ได้ครับผม โอเคนะครับ ผมจะดูตาม frame ของ ผมบีบกราฟไม่ได้ทำไมไม่รู้ แป๊บนะครับ ผมก็จะบีบกราฟก่อนนะครับอืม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 อ่านี่เราถ้าเราดูตาม frame ย่อยนะหนึ่งบาทไปสองบาทก็คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยอดนี้ของยอดนี้นะครับ ก็ดูแบบนี้เลยนะครับ ด่านต่อไปนะ ด่านต่อไปคือหนึ่งบาทแปดแต่ต้องผ่านตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะต้อง take ไว้ที่บาทยี่สิบยี่สิบแปดก่อนนะ อ่า นี่ผมจะดูให้แต่ละ time frame เลยนะครับ อ่า นี่คือโซนนี้นะครับ โซนรับ โซนรับก็ sideway หนึ่งบาทนี่แหละครับ รอระเบิดนะครับ รอระเบิดอย่างเดียวนะครับเก้าสิบตังค์นะครับ แนวรับที่แข็งแรงนะครับ ก็ดูนะครับ กรอบล่างอีก step หนึ่งก็จะเป็นประมาณโซนนี้นะครับ โซนนี้เลยนะครับผม น่าจะคงยากแล้วนะครับ แต่น่าจะเป็นบาทต่ำกว่าบาทนะผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ราคาไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคนไหนลงทุนระยะยาว แต่ไม่ได้ไกลใจว่ายาวแค่ไหนมันจะไปหรือไม่นั้นนั่นต้องต้องตัดสินใจแล้วนะครับ โอเค นี่คือกรอบที่ผมตี trend line ไว้นะ ดูเลยนะครับผมเขียวๆนี่แหละการ sideway นะครับ อาจจะกว้างสักหน่อยนะครับ ตัวต่อไปจะดูของผมไม่แน่ใจว่าที่ถามมามีเป็นเพราะ robot หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะอ่า IOST ราการโผล่ IOST นะครับ ตอนนี้โดสคอยก็จะขึ้นแต่อย่างเดียว IOST อ่า IOST นะครับ ก็ตัวนี้หลายคนติดดอยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดตั๋วมาตลอดก็น่าจะหลุดดอยแล้วนะครับ แต่ปัญหาคือไปซื้อตอนที่มันขึ้นนั่นแหละครับ คนส่วนมากก็ธรรมดานะครับ แต่ตอนนี้ผมจะดูให้ว่ามีโอกาสเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะนะครับเนี่ยโอกาสผมไม่แน่ใจว่าเว็บน้องเว็บนี้ผมไม่รู้จักนะครับ โอเคนะถ้าเราดูแบบนี้ก็ไม่แพ้นะครับ คิดว่าไม่แพ้แน่นะครับ ผมก็แท่งใหม่รอแท่งใหม่กันกับตัวนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ดึงขึ้นเป็นแบบนี้ รอแท่งใหม่ที่เป็นกับตัวเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมข้อตอบตอบยากนะครับหนึ่งสองสามสี่ นะครับสี่เดือนหนึ่ง สองลงสองเดือนหนึ่ง สอง สามขึ้นสามเดือนหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เดือนทำจุดกลับตัวหนึ่งเดือนหนึ่ง สอง เดือนนี้จะเป็นยังไงผมคาดการณ์ยากนะครับสำหรับตัวนี้ถามว่า robot เทรดไหมนะครับก็ robot มันเทรดทุกตัวอยู่แล้วนะครับ robot จะสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้ว robot จะรู้เจ้าจะรู้นะครับว่ามีส่วนเกินส่วนเว้าส่วนขาดยังไงถ้าผมอยากจะขาย สิบห้า เค เนี่ยโดยไม้นี้ผมต้องผมผมต้องผมต้องขายราคา market ผมเจาะจงผมขายได้เลยนะครับสมมติว่าตัวนี้ตั้งอยู่ไม้ละ สิบ เค สิบ เค แต่ผมจะโยนเอ่อหนึ่งล้าน เค อันเนี้ยมันต้องพรวดลงมาแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมต้องการราคาเนี้ยผมก็กวาดได้เหมือนกันเรียกว่ากวาดราคา market นะครับทุกตัวมีเจ้าหมดเลยนะครับมีกลไกตลาดนะครับผมแต่คนที่ถือได้ยาวได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าไม่ต้องสนใจมันนะครับไม่ต้องสนใจกล่าวดาวโจนส์จะขึ้นจะลงเฟดดอกเบี้ยจะขึ้นผมบอกแล้วว่าเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานซื้อใช่ไหมเกี่ยวกับดอกเบี้ยลงลงลงสุดท้ายขึ้นกลับมา สี่หมื่นห้าร้อย ก็มันถูกต้องครับเพราะว่าบางคนจะเป็นจะตายขึ้นมาพอขึ้นดอกเบี้ยนะครับอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นข่าวคำทำกำไรก็ดีด้วยแต่ปัญหาคือคุณฟังฟังแล้วรู้เรื่องมากเกินไปว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนะอย่างนี้ลงนะสุดท้ายมันก็ขึ้นเฟดมันขึ้นดอกเบี้ยมาเป็นสิบชาติแล้วนะขึ้นมาเป็นยี่สิบเป็นร้อยปีแล้วขึ้นมานะครับผมดังนั้นแล้ว คนที่อยู่นิ่งๆเท่านั้นที่อยู่ได้นะครับเมื่อคุณรู้เรื่องมากเกินไปคำนวณสัดส่วนดอกเบี้ยขึ้นเฟ้อเท่านงเท่านี้นั้นคุณแบบนักเก็งกำไรไม่ใช่ลงทุนระยะยาวนะครับสุดท้ายแล้วต้องสะท้อนจริงๆที่มันจะไปได้นะครับเรียกว่าสะท้อนในคุณค่าในกิจการนะครับเราลงทุนแบบนักลงทุนเน้นคุณค่านะครับถ้าอยากเป็นคนเน้นคุณค่าก็ควรเล่น หรือจากคนที่มีคุณภาพนะครับในการเทรดนะครับการลงทุนนะครับ อ่าฉันจะบอกว่าเออฉันมีบิตคอยน์ฉันมี Ethereum เท่านู้นเท่านี้ต่อไปไปยื่นคู่ถ้าเกิดแบงก์ยอมรับว่าคุณมีบิตคอยน์เท่านี้นะครับอย่างนู้นอย่างนี้เขามีโอกาสนะครับแต่ถ้าบอกว่ามี Baby Doge ชิบะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่โอเคเหรียญเหรียญแบบนี้เราสามารถพลิกชีวิตได้เช่นกันก็ดีก็คือเราใช้เงินน้อยนะครับสมมติว่าคุณไปซื้อบิตคอยน์ที่ราคา สี่หมื่น ให้ไป แปดหมื่น ซื้อไปล้านก็ได้แค่สองล้านเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาเงิน หนึ่งแสน สองแสน มาซื้อชิบะหรือ Baby Doge ยกตัวอย่างนะคุณอาจจะได้เท่ากับล้านนึงก็ได้โดยที่ใช้เงินน้อยนะครับก็ฝากไว้คิดนะครับก็โอเคก็พูดราคาไทยไปให้แล้วนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่เพียงแค่ว่าสื่อให้ให้ฟังนะครับเพราะว่าบนโลกวันนี้มีคนโลกสวยค่อนข้างเยอะนะครับสวยที่แบบไม่ยอมขาดทุนเลยนะครับผมขาดทุนมาทั้งชีวิตนะครับผมบอกไว้ก่อนแต่ยังไงเราก็ต้องกลับมาให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับอาจจะพูดง่ายนะครับแต่ยังไงก็มันทำยากนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผม